สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริมบติวงศ์วันนี้เราจะมาสอน ไปร้านทำสีรถนะครับ พอเราเกิดเราก็จะเกิดตรงนี้ใช่ปะ ให้เราสปอร์รถที่เราอยากจะเปลี่ยนสีเลย แล้วให้เรา เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงไปประมาณ500 เมตรนะครับ แล้วก็เลี้ยว นะครับ แล้วก็ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแป๊บนึง แล้วก็ตรงไปอีกประมาณสัก1 กิโลนะครับ1 กิโล ตรงไปเลย นี่นะครับร้านย้อมสีรถก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะย้อมให้ดูนะครับ นี่ เห็นไหม อ่ะสมมุติอยากย้อมมันสีน้ำเงินก็นี่ ก็ขอจบคลิปนี้ด้วยเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย